สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่รายการสุมหัวคิดแหล่งมั่วสุมทางปัญญาหาทางออกเพื่ออนาคต รายการสุมหัวคิดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาผมได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณปลื้มหม่อมหลวงณัฐกรเทวกุลเกี่ยวกับบรรยากาศการเมืองในปัจจุบันเกี่ยวกับบทบาทของพรรคเพื่อไทยเพราะว่ามีปัญญาชนคนสำคัญได้ตั้งคำถามว่าพรรคเพื่อไทยหายไปไหนซึ่งเป็นบทความของอาจารย์นิธิเอียวศรีวงศ์ที่พูดถึงเรื่องนี้แล้วก็เป็นที่สนใจของคนที่สนใจเรื่องการเมืองนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมคิดว่าเราคงจะต้องมาหาคำตอบสุมหัวคิดกันว่า พรรคเพื่อไทยวันนี้กำลังทำอะไร มีบทบาทอย่างไรในอนาคตที่ตั้งความหวังไว้ คนที่เราจะชวนมาสุมหัวคิดเป็นคนที่มีบทบาทสำคัญในพรรคเพื่อไทยและก็จริงๆแล้วก็มีบทบาทตั้งแต่สมัยพรรคไทยรักไทยด้วยนะครับ เป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมปัจจุบันท่านเป็นรักษาการเลขาธิการพรรคเพื่อไทย คุณภูมิธรรมเวชยชัยครับสวัสดีครับคุณภูมิธรรมครับ
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมครับ
ครับขอบพระคุณครับที่จะมาช่วยกันสุมหัวคิดในเรื่องนี้นะครับ
ครับดีใจครับที่ได้มาร่วมรายการครับ
ขอบพระคุณครับทุกวันนี้เนี่ยในบทบาทของพรรคการเมืองเองตามกติกาปัจจุบัน <coughs> ยังทำกิจกรรมได้แค่ไหนครับมีการประชุมพรรคได้ไหมครับ
ประชุมไม่ได้ครับ
ประชุมไม่ได้ครับ
<laughs> ถ้าพูดถึงขนาดนี้ก็ยังถูกคำสั่งของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
ครับ
นะครับยังควบคุมอยู่ยัง แค่เราแค่ ขึ้นมาแถลงคำแถลงเกี่ยวกับความเห็นของเราต่อ4 ปีของรัฐบาล
ครับ
ว่าเป็นอย่างไรนี่ก็โดนข้อหาละเมิด ชุมนุมทางการเมืองเกิน5 คนนะครับแล้วก็กำลังเป็นคดีความอยู่
ครับผม
ในชั้นสอบสวนนะครับตำรวจส่งไปให้อัยการและอัยการก็ส่งกลับมาที่ตำรวจให้สอบสวนเพิ่มเติม
ครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้ที่เป็นความเห็นที่จะได้คุยคุณภูมิธรรมก็คงจะเป็นความเห็นส่วนตัวยังไม่ใช่เป็นความเห็นของพรรคเพราะว่ายังไม่ได้มีการพูดคุยกัน
ครับ ก็เป็นความเห็นของคนของผมในฐานะเป็นคนคนหนึ่งที่อยู่ในพรรค
ครับ ครับ
และก็ได้อาจจะได้สะท้อนความคิดเห็นที่เราเคยแลกเปลี่ยน
ครับ
กับเพื่อนๆในพรรคด้วยกัน
ครับผม ครับผมจะท้าความในบทความของอาจารย์นิธิเอียวศรีวงศ์นิดหนึ่งนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะตอนท้ายที่มีการตั้งคำถามอย่างค่อนข้างตรงไปตรงมานะครับว่า ตราบจนถึงวันนี้พรรคเพื่อไทยดูจะไม่สำนึกด้วยซ้ำว่ามีภารกิจอันยิ่งใหญ่นี้รออยู่ข้างหน้า ได้แต่นั่งรอว่าเมื่อไหร่เขาจะปลดล็อกพรรคการเมือง ก็จะกระโดดโลดเต้นเพื่อให้ได้ที่นั่งสูงสุดในสภาเท่านั้นเพื่อไทยในฐานะพรรคการเมืองหายไปไหน งั้นต้องถามคุณภูมิธรรมตรงๆแล้วนะครับว่า <laughs> วันนี้เนี่ย พรรคเพื่อไทยเป็นอย่างไร จิตวิญญาณของพรรคเพื่อไทยหรือภารกิจที่มองเห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ยยังมีไหมเพราะว่าตั้งแต่สมัยพรรคไทยรักไทยเองที่บอกว่าเป็นพรรคการเมืองแบบใหม่คิดใหม่ทำใหม่เป็นทำการเมืองแบบสร้างสรรค์ตอนนี้ผ่านมา 20 ปีพรรคเพื่อไทยซึ่งต้องถือว่าสืบสานต่อมาจากพรรคไทยรักไทยเนี่ยมองตัวเองยังไงครับ
ก็ต้องถือว่าเป็น คำพูดที่ตรงไปตรงมาที่แรงพอสมควรนะครับก็ด้วยความเคารพผมคิดว่าสิ่งที่อาจารย์นิธิได้ถามถึงพรรคเพื่อไทย
ครับผม ครับ
ก็เป็นคำถามที่เป็นกัลยาณมิตรนะครับที่ อาจจะเริ่มต้นจากความคาดหวังนะครับแล้วก็มองพรรคเพื่อไทยว่าพรรคเพื่อไทยจะสามารถ
ครับ
มีบทบาทที่จะทำอะไรให้กับพี่น้องประชาชนได้หรือไม่นะครับ
ครับผม
ถ้าจะตอบ พื้นฐานก่อนเลยผมก็ต้องบอกว่าพรรคเพื่อไทยไม่ได้หายไปไหนนะครับพรรคเพื่อไทยก็ยังกำลังทำหน้าที่ในฐานะพรรคการเมืองหนึ่งนะครับถ้าตอบแบบกำปั้นทุบดินก็ต้องบอกว่าวันนี้ถ้าจะเข้าใจว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยคืออะไร
ครับ
ก็ต้องมาดูว่าอะไรคือองค์ประกอบที่เป็นสิ่งที่เรียกว่าพรรคเพื่อไทยองค์ประกอบของพรรคเพื่อไทยก็คือตัวพรรคซึ่งเป็นนิติบุคคล
ครับ
สะท้อนออกผ่านทางหัวหน้าพรรคเลขาธิการพรรคกรรมการบริหารพรรค
ครับ
ส่วนหนึ่งนอกจากนั้นมันยังมีแกนนำพรรคนักการเมืองของพรรค
ครับ
อดีตผู้แทนราษฎรของพรรค ยังประกอบไปด้วยฐานสมาชิกของพรรคแกนนำสมาชิกพรรคและก็ยังผู้สนับสนุนพรรค
ครับ ครับ
เหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยเป็นองค์ประกอบของพรรคเพื่อไทยเพราะพรรคการเมืองเนี่ยเป็นที่ที่คนหลายๆสุ่มหลายๆส่วนหลายๆวิชาชีพมารวมตัวกันโดยมีจุดมุ่งหมายและมีเป้าหมายทางอุดมการณ์ตรงกัน
ครับ ครับผม
เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าพรรคเพื่อไทยหายไปไหนก็ต้องดูองค์คาพยพทั้งหมดของพรรคเพื่อไทยว่าในสถานการณ์ปัจจุบันที่ประเทศมีวิกฤตและอยู่ในสถานการณ์พิเศษเนี่ย
ครับ
พรรคการเมืองที่ชื่อว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยได้แสดงบทบาทอะไรหรือไม่ถึงขนาดที่อาจารย์นิธิมาตั้งคำถามว่าพรรคเพื่อไทยหายไปไหนผมคิดว่า
ครับ
ต้องยอมรับว่าในข้อจำกัด ทางกติกาซึ่งกลุ่มผู้ใช้อาวุธเข้ามายึดอำนาจด้วยวิธีพิเศษเนี่ย
ครับ
แล้วก็ปกครองบ้านเมืองอยู่ปัจจุบันเนี่ยภายใต้กติกานี้เนี่ยจะยอมรับหรือไม่ยอมรับก็ตามแต่ว่ามันมีสภาพบังคับเป็นกฎหมายและมันก็บังคับให้เราต้องปฏิบัติตาม
ครับ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นในฐานะของพรรคการเมืองเนี่ยเราปฏิบัติหรือดำเนินการหลายๆอย่างเนี่ยอาจจะยากอาจจะไม่ครบถ้วนหรืออาจจะไม่สามารถตอบสนองความรู้สึกนึกคิดของพี่น้องประชาชนบางส่วนได้อันนี้เราก็ยอมรับคำวิพากษ์วิจารณ์เพราะว่า เรายังต้องประคับประคองเพื่อให้พรรคการเมืองของเราที่สามารถที่ยังยืนอยู่ได้จริงๆตรงนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องที่เรา คิดไปเองเพราะเราก็ผ่านปฏิกาผ่านประสบการณ์ในการที่ถูกยุบพรรคครั้งแรกครั้งมาแล้ว
ใช่ครับ
จนถึงปัจจุบันนี้ก็3ครั้งแล้วนะครับยังเป็นพรรคครั้งที่3ที่กำลังจะถูกยุบอยู่
ครับผม หมายถึงว่ากำลังคิดว่าจะมีครั้งที่สาม
ก็เห็นมีบางคนบอกว่ายังไม่แน่ใจจะมีพรรคเพื่อไทยในการเลือกตั้งข้างหน้าหรือเปล่านะ
ครับผม
ตอนนี้ แต่ถ้าพูดถึงความเป็นจิตวิญญาณของพรรคเพื่อไทยซึ่งมีองค์คาพยพต่างๆรวมกันเนี่ยเราไม่ได้หายไป
ครับ
แต่เรามีองค์คาพยพแต่ละส่วนเนี่ยเราแสดงบทบาทแสดงหน้าที่ของเราเราก็จะเห็นว่ากรรมการบริหารพรรคบ้างแกนนำพรรคบ้าง นักการเมืองของพรรคบ้างหรือผู้สนับสนุนของพรรคบ้างก็ได้แสดงบทบาทหน้าที่ซึ่งจิตวิญญาณของเราก็คือเรายึดมั่นในประชาธิปไตยเราไม่เอาเผด็จการและเรายึดมั่นใน
ครับ
ในประชาชนเป็นศูนย์กลางในการที่เราใช้ปฏิบัติต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าในสิ่งต่างๆที่เรากำลังทำอยู่วันนี้เนี่ยบทบาทของเราในการปกป้องประชาธิปไตยในการต่อต้านกับเผด็จการในการที่จะทำอะไรที่ตอบสนองผลประโยชน์พี่น้องประชาชนยังเป็นบทบาทที่เราทำอยู่มากบ้างน้อยบ้างตามสภาพต่างๆที่มันเกิดขึ้นเพราะนั้นทำได้บ้างหรือทำยังไม่ได้เพียงพอหรือทำยังไม่ได้ดังใจที่มีคนคาดหวังอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราต้องไปตรวจสอบผมคิดว่าคำถามอาจารย์นิธิก็เป็นคำถามที่ดีที่เราควรจะต้องไปทบทวนดูนะครับแล้วก็หลายเรื่องเนี่ยเราคิดว่า
ครับ ครับ
เราก็พอมองเห็น พอทราบหรือพอมีคำตอบบ้างแต่ว่าผมคิดว่าคำตอบในแต่ละเรื่องเนี่ยมันต้องใช้การเวลาแล้วก็ใช้ระยะเวลาที่สำคัญที่เหมาะสมกับคำตอบที่มันควรจะออกมา
แสดงว่าจริงๆวันนี้เนี่ยในพรรคเพื่อไทยหรือแม้แต่คุณภูมิธรรมเองคำถามที่อาจารย์นิธิถามเนี่ยก็เคยถามตัวเองอยู่เหมือนกันว่าเราจะหาคำตอบแบบไหนอย่างไร
ก็ในฐานะพรรคการเมืองเราคงต้องถามตัวเองตลอดยิ่งอาจารย์นิธิมายืนยันเราก็ยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าอันนี้ก็เป็นอย่างน้อยสุดเป็นความคาดหวังของคนที่ ชื่นชมหรืออยากเห็น
ครับ
พรรคการเมืองที่สู้เพื่อระบอบประชาธิปไตยนะครับก็เราก็ถามตัวเองตรงนี้ก็เป็นคำถามที่เราถามอยู่หลายอย่างก็มีคำตอบแล้ว
ครับ ครับ
หลายอย่างก็ยังคิดมากอยู่หลายอย่างอาจจะยังคิดไม่ออกนะครับ
ครับผม ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่า คำตอบบางคำตอบที่พอตอบได้ณวันนี้คุณภูมิธรรมจะตอบว่าอย่างไร
ครับ
ส่วนคำตอบบางคำตอบที่ยังคิดว่ายังไม่เหมาะสมที่ตอบก็ไม่เป็นไรเอาไว้รอดูกันต่อไปในอนาคต
ครับ ผมคิดว่าเราต้องตอบทุกคำถามเพียงแต่ว่า
ครับ
คำถามใดจะตอบเมื่อไหร่อันนั้นก็เป็นขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะครับ
ใช่ครับ ครับผมถ้าอย่างนั้นพักสักครู่ครับเดี๋ยวเรากลับมาสุมหัวคิดฟังคำตอบของคุณภูมิธรรมที่คิดว่าตอบได้ครับ ครับกลับมาสุมหัวคิดกันต่อกับคุณภูมิธรรมเวชยชัยว่าพรรคเพื่อไทยหายไปไหนนะครับ อันนี้ผมคงอยากจะถามคุณภูมิธรรมในฐานะที่เป็นผู้ที่มี ประสบการณ์ทางการเมืองมานานมากกว่า 45 ปีนะครับ
ครับ
เพราะว่าตั้งแต่สมัยเป็นนักศึกษาตอนนี้จนกระทั่งมีบทบาทในพรรคการเมืองเป็นรัฐมนตรีมาแล้วนะครับ
ครับ
อย่างตอนที่คุณภูมิธรรมเริ่มต้นทำพรรคไทยรักไทย
ครับ
ตอนนั้นผมก็ยังจำได้บรรยากาศของพรรคไทยรักไทยที่ถนนราชวิถีเป็นพรรคการเมืองตั้งใหม่เล็กๆคุณภูมิธรรมเป็นรองผู้อำนวยการพรรคผมก็อยู่ช่วยงานด้วยเนี่ย
ครับ ครับ
วันนั้นเรามองสถานการณ์การเมืองเมื่อทศวรรษ 2540 ยังไงแล้ววันนี้ต่างกันยังไงในทศวรรษ 2560 ว่าพรรคเพื่อไทยเผชิญสถานการณ์ที่มันแตกต่างจากพรรคไทยรักไทยไหมครับ
ผมว่ามีลักษณะที่ทั้งเหมือนและแตกต่างนะครับ
ครับ
การเมืองไทยผ่านมา 20 กว่าปี 30 กว่าปีที่ถามมาตั้งแต่สมัยเราไทยรักไทยก็2541นะครับที่เราตั้งพรรค
ครับ ครับผม ครับ
มาถึงวันนี้ก็20 ปีพอดีเนี่ย
ครับ
ผมคิดว่าโครงสร้างอำนาจในสังคมไทยก็ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรไปมากแต่ว่าบริบทของสภาพแวดล้อมทางการเมืองสภาพแวดล้อมทางสังคมก็เปลี่ยนแปลงไปมากพอสมควร
อืม ครับผม
ตรงนี้ก็มีความแตกต่างผมคิดว่า
อืม
ปัญหาของสังคมไทยเรายังเผชิญกับคนกลุ่มน้อยซึ่งเป็นคนชั้นนำของสังคมยังทำหน้าที่ในการกำหนดทิศทางและกำหนดทางเดินของประเทศ
ครับ
ไปตาม ความต้องการของคนกลุ่มน้อยส่วนนี้
ครับ
ยังมากอยู่ก็ยังเป็นปัญหาหลัก ส่วนบริบททางสังคมเนี่ยมันก็เปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างมากในปัจจุบันนะครับผมคิดว่าวันนี้
ครับ
เราสู้กับความเป็นประชาธิปไตยความเป็นเผด็จการเพื่อให้มีความเป็นประชาธิปไตยมากขึ้นให้ประเทศ หลุดพ้นจากการใช้อำนาจที่ไม่เกิดความยุติธรรม
ครับ
ทำให้ทุกคนมีบทบาทที่จะสามารถที่จะเดินไปข้างหน้าได้เนี่ยนะครับ20 กว่าปีมามันล้มลุกคลุกคลานมามันมีช่วงที่มันมีอิสระมีเสรีภาพอย่างเต็มที่ในการที่จะจัดการปัญหาแก้ปัญหาของชีวิตแต่ว่าพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยอำนาจพิเศษก็เข้ามาดำเนินการถ้าพูดกันไปแล้วมันก็มีการใช้อำนาจพิเศษเข้ามา
ครับ อืม
2-3 ครั้งนะครับในช่วงใกล้ๆอันนี้เข้ามาเปลี่ยนแปลงนอกจากนั้นเนี่ยในความเป็นจริงสิ่งที่ยังเป็นเหมือนเดิมมาตลอดอย่างที่นักวิชาการหลายคนเขาเรียกว่าเราเป็นรัฐพันลึก
ครับ อืม อืม
คือรัฐที่แฝงอยู่ในรัฐ
ครับ
ถึงแม้อยู่ในช่วงสังคมประชาธิปไตยแล้วก็มีบทบาทของพรรคการเมืองในฐานะเป็นตัวแทนของประชาชนเข้ามาบริหารประเทศเนี่ย หลายเรื่องก็ไม่สามารถทำได้อย่างที่อย่างปรารถนาอย่างที่ต้องการเพราะว่ามันก็ยังมีกลุ่มคนที่รักษาผลประโยชน์
อืม
ของสังคมหรือของกลุ่มของตนเนี่ยยังดำรงอยู่ในสังคมไทย
ครับ
นะครับตรงนี้ก็เป็นปัญหาตรงนี้ขณะนี้เนี่ยสังคมไทยมันเปลี่ยนแปลงไปจะยินยอมหรือไม่ยินยอมก็ตามโลกมันเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างมากวันนี้
ครับ
การเปลี่ยนแปลงของโลกข้างนอกทั้งหมดเนี่ยมันทำให้สังคมไทยไม่สามารถอยู่อย่างนิ่งๆของตัวเองได้โดยอิสระ
อืม
สังคมไทยก็ต้องก้าวเปลี่ยนแปลงไปตามโลกด้วยเหมือนกันในขณะที่ โครงสร้างทางอำนาจทางเศรษฐกิจทางการเมืองยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปรองรับโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปด้วยเร็วอันนี้เป็นปัญหาเป็นความขัดแย้ง
อืม อืม
ที่จะนำมาสู่ปัญหา ซึ่งรุนแรงขึ้นในอนาคตได้ง่ายๆผมเป็นห่วงเรื่องนี้เพราะว่า
อืม
ถ้าสังคมไทยไม่ปรับตัวเองเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงของโลกเราจะก้าวตามทันการเปลี่ยนแปลงของโลกไม่ทัน
ครับผม
แล้วสิ่งที่จะต้องรับภาระเผชิญกับสิ่งที่เกิดการเปลี่ยนแปลงของโลกที่กระทบกับสังคมไทยคือประชาชนที่อยู่ในประเทศเพราะฉะนั้นวันนี้ประชาชนจะลำบาก
อืม
และก็จะพบประสบความยุ่งยากในการที่จะดำเนินชีวิต
ครับ
ให้สามารถอยู่รอดได้ในสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปเพราะฉะนั้นการเมืองในประเทศก็ไม่เปิดโอกาสให้ประชาชนสามารถที่จะคลี่คลายหรือมีบทบาทในการที่จะ
ครับคือ อืม
รักษาดำเนินวิถีชีวิตของตัวให้เหมาะสมกับสภาพสังคมที่เปลี่ยนแปลงไป
คุณภูมิธรรมพูดว่าการเมืองของโลกแม้แต่เศรษฐกิจสังคมเทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปมากในช่วง 20 ปีที่ผ่านมา
เปลี่ยนมาก มากมากโดยเฉพาะยิ่ง 5-6 ปีหลังนี่ยิ่งเปลี่ยนมาก
ยิ่งมากมายเพราะฉะนั้นถ้าหากมองย้อนกลับไปอย่างรัฐธรรมนูญปี 2560 เองหรือยุทธศาสตร์ชาติที่กำหนดกันว่า 20 ปีเนี่ยทางพรรคเพื่อไทยเองได้มีการศึกษาโดยละเอียดลึกซึ้งไหมครับว่าเอ๊ะตัวรัฐธรรมนูญเนี่ยมันจะเป็นผลที่ทำให้การพัฒนาประชาธิปไตยมันไปไม่ได้อย่างไรหรือว่าในแง่ของยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีซึ่งบอกว่าวันนี้บอก 5 ปีที่ผ่านมาเทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงมากเศรษฐกิจเปลี่ยนแปลงวิธีการนำเทคโนโลยีมาใช้ในเรื่องของธนาคารของวงการธุรกิจเนี่ยมันทำให้การมองยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีเนี่ยมันจะเหมาะสมไหมครับ
ผมเห็นด้วยกับอาจารย์นิธิ ที่ให้พรรคการเมือง ต้องศึกษา ยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีและรัฐธรรมนูญ 60 อย่างละเอียด
ครับ
แล้วจริงๆผมเห็นมากไปกว่านั้นอีกว่าไม่ใช่เฉพาะพรรคการเมืองหรือพรรคเพื่อไทย
อืม ครับ
ผมคิดว่าสังคมไทยต้องศึกษาสองสิ่งนี้ให้ละเอียด
อืม
เพราะว่ารัฐธรรมนูญ 60 เป็นกฎกติกาใหม่
ครับ
ที่ฝ่ายผู้มีอำนาจได้เขียนครอบสังคมไทยไว้เพื่อจะทำให้กำหนดเส้นทางเดินของสังคมไทยให้ไปภายใต้กรอบกติกานี้
ครับ อืม
แล้วยุทธศาสตร์ชาติยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เป็น กรอบการเดินของอนาคตของประเทศไทยที่กำกับด้วยแผนปฏิบัติการ
ครับ
ซึ่งจะกำกับรัฐบาลกำกับ การดำเนินการในประเทศทั้งหมดนะครับ
อืม
เราได้ศึกษานะครับเพราะว่าเราคิดว่าตรงนี้มันเป็นสิ่งที่จะเป็นผลกระทบโดยตรงของประเทศนะครับแล้วก็จะกระทบต่อชีวิตประชาชนนะโดย
ครับ
คร่าวๆเนี่ยจริงๆเรื่องนี้ต้องคุยนานมากเลยแต่ว่าโดยคร่าวๆก็ต้องบอกว่าเราไม่เห็นด้วยอย่างสิ้นเชิง นะครับในรัฐธรรมนูญ 60 ซึ่งค่อนข้างจำกัดสิทธิเสรีภาพของประชาชน
ครับ
แล้วเป็นรัฐธรรมนูญที่ไม่ได้ให้ พลังการผลิตต่างๆไม่ได้ให้กลุ่มการเมืองต่างๆหรือไม่ได้ให้พรรคการเมืองต่างๆมีอิสระที่จะสามารถ ใช้พลังของตัวเองเนี่ยในการที่จะสามารถสร้างสรรค์สังคมได้
ครับ
โดยเฉพาะยิ่งยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีเนี่ยถูกเขียนขึ้นมาแล้วยังมีแผนปฏิบัติงานอีกนะครับแผนปฏิบัติราชการอีกซึ่งเป็นกรอบที่จะบังคับให้รัฐบาลใหม่มาเนี่ยแทบจะ ทำ โครงการที่สามารถตอบสนองเจตนารมณ์ประชาชนได้ค่อนข้างยากมากเลยนะนั่นผมคิดว่าเรื่องนี้
อืม
เป็นปัญหาในความเห็นของเราเนี่ยอาจจะพูดถึงความเห็นของพรรคเพื่อไทยได้ว่า
ครับ
เราเองเราไม่เห็นด้วยกับรัฐธรรมนูญฉบับ 60 เราคิดว่าจริงๆรัฐธรรมนูญ
ครับ
60 เนี่ยเป็นปัญหาเป็นอุปสรรคการเดินหน้าของประเทศต้องมีการปรับปรุงแก้ไข
อืม อืม
หรือต้องยุบยกเลิกล้มล้างไปด้วยซ้ำไปนะครับแต่ว่าเป็นการล้มล้างยกเลิกด้วยวิถีทางในประชาธิปไตยที่จะทำให้มันเกิดขึ้นให้ได้ซึ่งก็เป็นปัญหาเหมือนกันเพราะว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ได้เขียน
ครับ ครับ
กลไกการแก้ไขต่างๆที่ยอกย้อนและก็ยากลำบากมาก
ครับ
รวมทั้งยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี
อืม
วันนี้โลกมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากแล้วนะครับแค่
อืม
ที่ผ่านมาเราทำแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาตินะครับ 5 ปีทุก5
5 ปี
ปีเราก็จะมาแก้ว่าที่เขียนมาไม่ถูกต้องแล้วก็จะมาแก้อันใหม่ไปตลอด
ใช่ครับ ครับ
วันนี้โลกมันเปลี่ยนแปลงถึงขนาดการกำหนดแผนที่จะเดินไปข้างหน้าภายใน1 ปีนี้ก็ยังเป็นไปได้ยากมันมีปัญหาเพราะว่า
ใช่ครับอืม
มันเปลี่ยนทุกวันโลกวันนี้มันเปลี่ยนทุกวันเพราะนั้น
ครับ ครับ
ผมคิดว่ารัฐบาลหรือกลุ่มผู้มีอำนาจปัจจุบันเนี่ยมีความเข้าใจผิดบางอย่าง
อืม อืม
จริงๆมันควรจะมีวิชั่น
อืม
นะครับทิศทางของประเทศที่ควรจะเดินไปข้างหน้าแต่การจะไปอย่างไรในแต่ละวันแต่ละปีเนี่ยมันควรจะต้องอยู่กับความเป็นจริงให้มากผมคิดว่านี่คือจุดผิดพลาดของยุทธศาสตร์ชาติ
ครับ อืม
20 ปีที่เกิดขึ้น
แล้วก็ต้องยืดหยุ่นสามารถปรับเปลี่ยนได้ถ้าสถานการณ์มันเปลี่ยนจริงๆ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับผมถ้าหากอย่างนี้เนี่ย ถ้าเรามองว่าหรือพรรคเพื่อไทยมองว่ารัฐธรรมนูญเองก็ดียุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีก็ดีเนี่ยอาจจะไม่สอดคล้องกับสภาวะที่เราจะเผชิญต่อไปแต่นี้ในส่วนของพรรคเพื่อไทยเอง ในเรื่องของแค่นโยบายบางทีอาจจะต้องกลับมานั่งดูเรื่องตัวบุคคลว่าตัวบุคคลใครล่ะของพรรคเพื่อไทยเนี่ยที่จะสามารถเป็นผู้ที่เป็นผู้นำในการที่จะพัฒนาประชาธิปไตยขณะเดียวกันเองก็มีความเชี่ยวชาญชาญฉลาดพอที่จะตอบรับการเปลี่ยนแปลงของโลกที่กำลังเปลี่ยนไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจสังคมก็ตามอันนี้ในพรรคเพื่อไทยมีการคุยกันไหมครับว่าตกลงคุณสมบัติของหัวหน้าพรรคคนใหม่ที่อาจจะต้องมีการเลือกกันในเร็วๆนี้ในสักเดือนกันยายนหลังจากที่มีการเปิดช่องให้เลือกแล้วเนี่ย ต้องมีคุณสมบัติยังไงครับสำหรับคนที่เป็นหัวหน้าพรรค
ผมคิดว่าวันนี้สถานการณ์ทางการเมืองมันมาถึงจุดที่ต้องตอบสนองและก็รับมือกับการเปลี่ยนแปลงของโลกที่เกิดขึ้นได้
ครับ
และก็รวมการเปลี่ยนแปลงโลกที่เกิดขึ้นมันแยกไม่ออกจากการเปลี่ยนแปลงของสังคมประเทศที่ต้องเผชิญนะครับแล้วก็ยังต้องสามารถรับมือกับ
ครับ
มิติใหม่ทางการเมือง
อืม
มิติใหม่ทางการเมืองไม่ใช่การเมืองใหม่นะ <laughs> มิติใหม่ทางการเมืองคือการเมืองในรูปแบบที่พิเศษที่ถูกดีไซน์ขึ้นมานะครับและในความเห็นของเราเป็นอุปสรรคต่อการ
ครับ ครับ อืม
ขับเคลื่อนพลังสิทธิเสรีภาพของประชาชนด้วยเนี่ย
ครับ
คนที่จะมาเป็นผู้นำของพรรคเพื่อไทยก็จะต้องเข้าใจบริบทของการเปลี่ยนแปลงในสังคม
ครับ
ทั้งในสังคมโลกและสังคมประเทศ
อืม
แล้วจะต้องมองเห็นถึง อุปสรรคและพัฒนาการที่มันพัฒนาการสังคมไทยอยู่
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้การที่จะออกจากพัฒนาการของสังคมในคำถามของอาจารย์นิธินี่แหละที่บอกว่าจะพาประเทศออกไปจากวิกฤตได้ไงเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องการคนที่มีภูมิปัญญาที่สามารถที่จะรวบรวมหรือระดมทรัพยากรความคิดของคนในพรรคเพื่อไทยและคนในสังคมมาช่วยกันทำได้เพราะฉะนั้น
ครับ
ผมยังหวังอยากเห็นคณะผู้นำของพรรคเพื่อไทย
เป็นคณะผู้นำ อืม
นะครับซึ่งประกอบไปด้วยคนรุ่นใหม่ๆคนรุ่นที่มีประสบการณ์และก็คนที่สามารถเป็นตัวแทนความคิดของคนทั้งสังคมได้เนี่ยมาช่วยกันคิด
อืม
แล้วผู้นำหลักที่จะเป็นหัวหน้าพรรคก็ดีอะไรก็ควรจะต้องเป็นคนที่ประสานแนวความคิดของกลุ่มคนเหล่านี้ได้
อืม
แล้วก็ต้องพร้อมที่จะ แสดงจุดยืนของพรรคเพื่อไทยซึ่งพรรคเพื่อไทยมีจุดยืนที่ชัดเจนวันนี้นะครับในฐานะพรรคการเมืองคือเราไม่เอา
ครับ
เผด็จการ
ครับ
เรายึดมั่นในแนวทางประชาธิปไตยและก็สิ่งที่สำคัญก็คือการตัดสินใจดำเนินนโยบายและดำเนินทิศทางทางการเมืองของเราทั้งหมดเราอิง
ครับ
ประชาชนโดยยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางเพราะนั้นเขาจะต้องรักษาอุดมการณ์จุดยืนของพรรคและก็ระดมสภาพกำลังของพรรคภายในทั้งหมดเพื่อจะฝ่าฟันไปรับมือกับวิกฤตการณ์ของโลกและของประเทศรวมทั้งวิกฤตการณ์ทางการเมืองใหม่ที่ถูกครอบงำพันธนาการจากสังคม
ซึ่งมีคนนี้อยู่
เราหาน่าจะหาได้ <laughs> เราไม่น่าจะหายากผมคิดว่า
ครับผม
ในความเป็นจริงเราต้องยอมรับว่าเราอาจจะไม่ได้สามารถมีผู้นำที่โดดเด่นมากน้อยในแต่ละยุคแต่สมัยซึ่งแตกต่างกันไปแต่ผมคิดว่าคณะผู้นำเป็นคำตอบ
ครับ อืม
นะครับส่วนคนนี้เนี่ยที่เป็นคนก็เป็นคนที่สามารถประสานความคิดประสานความเข้าใจประสานความร่วมมือกันได้เป็นหน้าที่พรรคการเมืองที่ต้องหาให้ได้
ครับตอนนี้ก็มีข่าวลือสารพัดคนนั้นคนนี้ซึ่งผมคงไม่ก้าวไปตรงนั้นนะครับเพราะว่าคงเป็นเรื่องของพรรคที่จะต้องได้มีการสรรหาแล้วก็เลือกกันต่อไปทีนี้คุณภูมิธรรมพูดเรื่องคนรุ่นใหม่เมื่อสักครู่นี้ที่ว่าอยากจะให้เข้ามามีบทบาท
ครับ ครับ ครับ
ตอนนี้เนี่ยกระแสคนรุ่นใหม่นี่มาแรงมากแล้วจริงๆในตอนที่ทำพรรคไทยรักไทยเองคุณภูมิธรรมเองเป็นคนที่เริ่มต้นอย่างทำเรื่องสภาเยาวชนสนับสนุนให้เด็กรุ่นใหม่เข้ามามีส่วนร่วมทางการเมืองวันนี้พวกข่าวคราวอย่างนี้ในพรรคเพื่อไทยรู้สึกมันไม่ค่อยมีนะเห็นมีเปิดตัวตอนช่วงวันสตรีสากลกันออกมาบ้างไม่กี่คนแล้วก็หายไปเลย
ครับ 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 ครับ
ตอนนี้เป็นยังไงครับคนรุ่นใหม่ในพรรคเพื่อไทย
ก็ความจริงขนาดนี้เนี่ย ด้วยข้อจำกัด จริงๆผมก็ไม่อยากใช้อ้างข้อจำกัดมากเพราะมีหลายคนบอกว่าการอ้างข้อจำกัดก็เป็นปัญหา
ครับ
นะครับหลายคนก็วิจารณ์แล้วไม่อยากเห็นเราเป็นกันแต่ว่ามันก็เป็นข้อจำกัดจริงเพราะว่า
ครับ อืม
เราเป็นพรรคการเมืองที่ถูกเพ่งเล็งแล้วก็อะไรหลายอย่างที่เราทำแล้ว
อืม
มีปัญหาเนี่ย
ครับ
หรือ ความชัดเจนในการถูกผิดเนี่ยมันก็จะถูกดำเนินการนะครับก็เราเห็นความสำคัญนะครับแล้วยังไงก็ต้องมีพรรคจะเดินหน้าต่อไปต้องมีองค์คาพยพของคนหลายๆส่วนและคนรุ่นใหม่ก็เป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งจริงๆคนรุ่นผมเนี่ยตอนที่ทำไทยรักไทยเราก็เป็นคนรุ่นใหม่นะตอนนั้นเราก็อายุ40ต้นๆอาจจะใกล้เคียงคุณธนาธรที่ทำนะครับใน
ครับ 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 ใช่ อนาคตใหม่
อนาคตใหม่แต่ว่า
ครับ
มันถึงเวลานี้เราอยู่กับการเมืองมามันจริงๆถามว่าอยากจะล้างลาไปในบทบาทการเมืองในฐานะผู้บริหารโดยตรงแล้วก็ไปทำหน้าที่เป็นผู้สนับสนุนเราก็อยากทำหน้าที่นั้น
อืม
แต่ว่าขณะนี้ในภายใต้ภาวะการที่มันเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านซึ่งมีรอยต่อที่ต้องเชื่อมโยงกันเนี่ย
ครับ อ่า
เราก็ยังต้องทำหน้าที่ของเรากันไป
ครับผม
ถามว่ามีไหมคนรุ่นใหม่ๆเนี่ยก็มีนะครับวันนี้ก็เราก็ยังมีคนรุ่นใหม่ๆเพียงแต่ว่า กฎหมายสังคมมันยังไม่ได้เปิดช่องทางให้เราได้แสดงออกมากนักนะแต่ว่าการทำหน้าที่ยัง
อืม อืม
ไม่ผิดกฎหมายแล้วก็
ครับ
อย่าง พยายามที่จะใช้ศักยภาพแต่ละคนมาช่วยกันคิดช่วยกันทำเนี่ยเราก็มีวันนี้ก็มีคนคิดนโยบายช่วยกันหาคำตอบอะไรก็มีผมเชื่อว่าถ้าสังคมถูกเปิดได้เมื่อไหร่หลายเรื่องที่เป็นคำถามที่ยังไม่ชัดเจนจะมีคำตอบ
อืม ครับ ครับ
หัวหน้าพรรคก็จะชัดเจนขึ้นคณะผู้บริหารก็จะชัดเจนขึ้น
อืม อืม
คนรุ่นใหม่ๆที่อยู่ในพรรคก็จะมีความชัดเจนขึ้นผมคิดว่าเราก็มีความพร้อมไม่แตกต่างจากพรรคการเมืองอื่นๆ
ถ้างั้นถ้าเป็นไปตาม ไทม์ไลน์เงื่อนเวลาที่เขาพูดกันก็ประมาณสักเดือนกันยายนเนี่ยเราคงจะได้เห็นหน้าตาของคนรุ่นใหม่หลายๆคนในพรรคเพื่อไทย
ถ้าเปิดเมื่อไหร่เราก็มีคนให้ดูครับ <laughs> ก็ผมคิดว่าเราพร้อมทำหน้าที่แล้วเพียงแต่ว่าวันนี้
ครับ
เราก็ทำตามสภาพ
ครับ
เท่าที่ควรทำได้
อืม
ก็ถามว่าเราอึดอัดไหมกับคำวิพากษ์วิจารณ์และ คำถามของสังคมที่มีต่อเราเราก็อึดอัดนะเราก็ไม่อยากเห็นสภาพแบบนี้
ครับ ครับ
จริงๆคำถามที่อาจารย์นิธิถามเรามาเนี่ย เป็นคำถามที่เราถามตัวเองและผมคิดว่า สำคัญมากเลยคำถามที่ถามเนี่ยเป็นคำถามที่ควรถามต่อสังคมทั้งสังคมโดยซ้ำไปควรจะเป็นคำถามที่ถามต่อนักวิชาการควรจะเป็นคำถามที่ถามต่อสื่อมวลชน
อืม ครับ
ควรจะเป็นคำถามที่ถามต่อนักวิชาชีพทั้งหมดควรจะเป็นคำถามที่ถามพรรคการเมืองแล้วก็ถามประชาชนคนไทยทุกคนว่าสภาพที่เป็นอยู่อย่างเป็นปัจจุบันเนี่ยวิกฤตของประเทศวิกฤตศรัทธาวิกฤตของระบบการเมือง วิกฤตของกระบวนการยุติธรรมเนี่ยมันเป็นอุปสรรคสำคัญที่ทำให้ประเทศมันเดินไปข้างหน้าไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากเห็นประเทศเดินหน้าก็ได้ไม่ตกหล่นไปจากเวทีที่การเปลี่ยนแปลงกำลังเกิดขึ้นเนี่ย
อืม ครับ
เราคงต้องตั้งคำถามนั้นและช่วยกันหาคำตอบและผมเชื่อว่าพรรคเพื่อไทยมีคำตอบเมื่อถึงเวลาเราจะตอบต่อสังคมเพราะว่าเรามีหน้าที่ต้องตอบต่อสังคมว่าเรามองบทบาทของตัวเราอย่างไร
อืม
ในยุทธศาสตร์การเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นแล้วในขั้นตอนการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราจะทำหน้าที่อะไรผมเห็นด้วยกับอาจารย์นิธิว่าถ้าพรรคการเมืองไม่สามารถตอบคำถามเหล่านี้ได้หรือ ไม่สามารถที่จะทำความชัดเจนให้เกิดขึ้นเหล่านี้ได้เราไม่มีอาจจะทำหน้าที่ในการสานฝันหรือพาประชาชนไทยให้หลุดพ้นไปจากสภาพปัญหาต่างๆได้และถ้าสังคมไทยทั้งหมดทุกๆส่วนไม่สามารถตอบคำถามนี้ได้สังคมไทยอนาคตมันจะมืดมน
ครับ ผมเนี่ยถ้าหากเรามามองดูการเลือกตั้งที่จะมาถึงโอกาสที่จะต้องแบบมาจับมือกันกับพรรคการเมืองที่ประกาศว่ารักประชาธิปไตยเนี่ยมันจะช่วยทำให้บรรยากาศการเลือกตั้งเนี่ยฝั่งประชาธิปไตยจะมีเสียงได้มากพอสมควรไหมครับ
ก่อนตอบคำถามนี้นะครับผมอยากพูดสองประเด็นก่อนประเด็นแรกก็คือว่า
ครับ
ผมไม่คิดว่าการที่จะทำให้เกิดบรรยากาศที่สังคมทั้งสังคมสามารถที่จะก้าวไปสู่ความร่วมมือสมานฉันท์กันที่อยากจะแสดงเจตจำนงหรือประชามติต่อสังคมทั้งหมดเป็นไปไม่ได้เนี่ย
ครับ อืม
ผมไม่คิดว่าเป็นไปไม่ได้
อืม
ผมเชื่อว่าการเมืองเป็นเรื่องของการทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้
เป็นไปได้อืม
อันนั้นเป็นความหวังเพราะถ้าพูดอย่างนั้นเราไม่มีความหวัง
ครับ ครับ
นะครับเราเป็นนักการเมืองเราอยู่ในสังคมประชาธิปไตยสังคมประชาธิปไตยต้องมีความหวังนะครับแล้วโลกในทางการเมือง
ครับ
ในที่ต่างๆมันเคยพิสูจน์มาแล้ว
อืม
ว่าแม้กระทั่งจะถูกมัดมือมัดเท้ายังไงอย่างเช่นพม่าอย่างองซานซูจีหรือหลายๆประเทศเนี่ย
ครับ
เขาก็ฝ่าโดยใช้ความหวังเป็นจุดนำทางเข้าไปได้
อืม
แต่ผมยอมรับว่าการออกแบบรัฐธรรมนูญออกแบบกติกาต่างๆที่เป็นอยู่วันนี้
ครับ
ทำให้การที่จะสามารถไปสวนเนี่ยมันเป็นไปได้ยากขึ้นเพราะฉะนั้นผมถึงเห็นด้วยกับอาจารย์ประจักษ์ก้องกฤติที่บอกว่าต้องแสดงมติของเราเพื่อสะท้อนให้เห็นว่าเรายอมรับการใช้อำนาจที่เกินเลยและก็ผิดพ้องต้องจากปกติไปเนี่ยไม่ได้
อืม
แล้วต้องใช้การออกมาสำแดงประชามติของเราหรือสำแดงของเราผ่านการเลือกตั้งก็ดีผ่านบทบาทต่างๆก็ดีเพื่อจะบอกว่าสังคมไทยต้องการเดินไปทางไหน
ครับ
ถ้ามีความคิดแบบนี้หรือเข้าใจสิ่งนี้ผมเชื่อว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นผมไม่ปิดหนทาง
ครับผม
อันหนึ่งอันที่สองคือสมมุติว่าเราไม่มีศักยภาพที่จะฝ่าฟันไปได้ยังไงก็ตามฝากฝ่ายประชาธิปไตยมีความจำเป็นต้องก่อเกี่ยวแล้วก็ร่วมกันเพราะเรามองสังคมทั้งสังคมข้างหน้าเนี่ยมากกว่าเหนือกว่าพรรคการเมืองเหนือกว่าประโยชน์ของพรรคการเมืองเพราะฉะนั้น
ครับ
การสามารถร่วมมือกันได้ของฝ่ายประชาธิปไตยเป็นเรื่องที่วิเศษที่สุดสำหรับภาวะวิกฤตที่จะออกจากสังคมไทยเพราะฉะนั้นอย่างสำหรับอันนี้เนี่ยในมติของพรรคเพื่อไทยเองก็ตามเนี่ยผู้บริหารของพรรคส่วนใหญ่เราเห็นพ้องต้องกันว่ามันมีหน้าที่ที่ต้องจับมือกันของฝ่ายประชาธิปไตย
ครับ ก็ถือว่าเป็นคำตอบที่ชัดเจนพอสมควรนะครับ
ครับ
สำหรับพรรคเพื่อไทยว่าวันนี้พรรคเพื่อไทยได้มีโอกาสได้หาคำตอบของตัวเองอยู่บ้างแล้วบางคำตอบอาจจะตอบได้วันนี้บางคำตอบอาจจะรอตอบในวันข้างหน้านะครับแต่อย่างที่คุณภูมิธรรมบอกว่าสุดท้ายแล้วทุกคนในสังคมไทยต้องช่วยกันหาคำตอบนะครับฉะนั้น
ครับ
วันนี้เราได้คำตอบจากคุณภูมิธรรมเวชยชัยรักษาการเลขาธิการพรรคเพื่อไทยนะครับก็ขอบพระคุณคุณภูมิธรรมที่มาให้คำตอบในวันนี้นะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับรายการสุมหัวคิดขอลาไปก่อนสวัสดีครับ